สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวัน ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube นะฮะแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นี้ครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับเรื่องแรกเนี่ย ก็โยงไปที่ดาวรุ่งอย่างอาริฮันโด กานาโชนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาตัวเองนะครับ กานาโชเนี่ยมีการเปิดเผยเคล็ดลับนะฮะก่อนที่จะลงสนามเนี่ยนะครับ เจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็เวลาแบบอยู่บ้านนะ จะมีการศึกษาเกี่ยวกับคู่แข่งที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเนี่ยเล่นในตำแหน่งริมเส้นอย่างเงี้ย คุณต้องเจอฟูลแบ็ก ตลอดเวลาอยู่แล้วทั้งเกมนะครับระหว่างเกมเนี่ยคุณต้องเจออยู่แล้วนะฮะ หรือแม้กระทั่งเวลาคุณนั่งเป็นตัวสำรองเนี่ยคุณต้องศึกษาคู่แข่งก่อนนะครับ โดยในตำแหน่งของฟูลแบ็กเนี่ยเป็นส่วนสำคัญด้วยที่จะต้องเผชิญเกี่ยวกับแนวรุกหรือว่าตัวริมเส้นด้านข้างของแมนยูนะครับ พอมีโอกาสได้รับโอกาสลงสนามไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทราบแล้วว่าพอลงไปเนี่ย เราจะทำลาย คู่แข่งฝ่ายตรงข้ามอย่างไรนะฮะ มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับคู่แข่งภาพรวมนะครับ วิเคราะห์รูปแบบเกมนะครับ แล้วก็ในจังหวะที่ได้รับโอกาสก็อย่างที่บอกกันไปฮะก็คือมันจะเป็นการทำงานให้มันง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ารู้วิธีตั้งแต่ก่อนลงสนามอยู่แล้วนะครับนี่คือเคล็ดลับ ของการาโชที่มีการเปิดเผยกันออกมานะครับ ก็แสดงถึงทัศนคติด้วยภาพรวมด้วยว่า เอ่อเจ้าตัวเนี่ยมีการทุ่มเททั้งเรื่องของภายในสนามนะครับแล้วก็ภายนอกสนามก็คือแบบใช้เวลาว่างในการศึกษาคู่แข่งนะครับที่จะลงทำการการแข่งขันนั่นเองนะครับ โอเคนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นในเรื่องของการาโชกันอยู่นะครับ การาโชก็ได้มีการกล่าวถึงเอริกเทนฮากครับซึ่งการาโชเนี่ยบอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก เขาให้ความสำคัญอย่างใกล้ชิดกับพวกเรานะครับทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราอย่างมากโดยเฉพาะนักเตะกลุ่มนักเตะที่เป็นพวกแบบบรรดาดาวรุ่งด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเรื่องราวของการาโชเรื่องแรกที่มาฝากกัน ส่วนเรื่องราวอื่นๆครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเทคโอเวอร์กันบ้างนะครับก็ต่อเนื่องกันจากคลิปก่อนนะครับคลิปเมื่อวานนี้นะฮะ มูลค่าของการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเนี่ยที่ว่ากันว่าตระกูลเกลเซอร์ เจ้าของทีมณปัจจุบันที่มีการตั้งราคากันเอาไว้เนี่ย คือตอนนี้นะฮะแต่ละสื่อมีการคาดการณ์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสื่อส่วนใหญ่เนี่ยมีการเคาะกันออกมาครับว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์จนถึงอาจจะดีดสูงขึ้นอยู่ในระดับ เก้าพัน ล้านปอนด์ได้ ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินมหาศาลมากๆนะครับที่ต้องมารอดูนะครับว่าจะมีมหาเศรษฐีคนไหนนะครับ จะกล้าทุ่มในเม็ดเงินขนาดนี้นะฮะถือว่าสูงมากจริงๆนะครับ ห้าพัน จนถึง เก้าพัน ล้านปอนด์ตามรายงานจากสื่ออังกฤษส่วนใหญ่นะครับ ข้อมูลด้านอื่นครับจากนิตยสาร Forbes นะฮะซึ่งเป็นนิตยสารทางด้านธุรกิจนี่แหละนะฮะของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาประเมินเอาไว้ว่าแมนยูเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ตัวเลข สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นทีมฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกอันดับสามรองจากบาร์เซโลนาอันดับสองนะครับ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเรอัล มาดริด ห้าจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะเท่ากับว่าตระกูลเกลเซอร์จะฟันกำไรได้มากเกือบหกเท่าเลยทีเดียวนะครับหากตัดสินใจขายในราคาที่ไม่ต่ำกว่าตัวเลขมูลค่าตามที่ประเมินกันเอาไว้ครับหลังจากที่ได้มีการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปี สองพันห้า ด้วยมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมจาก Forbes นะฮะ ส่วนข้อมูลด้านอื่นครับจากเทเลกราฟเนี่ยนะครับก็มีการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันเรื่องของ มูลค่าเม็ดเงินการเทคโอเวอร์หรือว่าการขายนะฮะ เจมส์ดักเกอร์เนี่ยก็บอกว่า หลังจากที่มันมีช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือเอ่อเรื่องของการประเมินแล้วกันนะครับหลายปีที่ผ่านมาจนณปัจจุบันเนี่ย ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยก็อาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการตั้งราคาแล้วก็สามารถทำเงินให้พวกเขาเนี่ยประมาณ แปดพัน ล้านปอนด์จนถึง เก้าพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับก็รอติดตามกันนะเรื่องของเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์เนี่ยนะฮะเม็ดเงินมันสูงอย่างที่บอกกันไปนะครับส่วนเรื่องอื่นๆครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คือกลุ่มทุนที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยนะฮะเจมส์ดักเกอร์บอกว่าก็อาจจะเป็นกลุ่มทุนที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มทุนที่เคยให้ความสนใจพวก chelsea นิวคาสเซิลอะไรประมาณนั้นนะครับที่มีข่าวรวมไปถึงกลุ่มทุนที่มีความสนใจในการเทคโอเวอร์ Liverpool ด้วยนะครับก็อาจจะมีการโยกย้ายมาให้ความสนใจ Manchester United เช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะเป็นกลุ่มทุนที่เราได้ยินข่าวในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นแหละนะครับกลุ่มทุนเดิมๆนะที่ยังคงเป็นข่าวร้อนแรง ซึ่งถ้าถามว่าจะมีกลุ่มทุนนอกเหนือจากนั้นไหมนะครับกลุ่มทุนอื่นๆนะฮะก็ตามรายงานจาก Arabian Business เนี่ยนะครับก็มีการระบุกันออกมาครับว่าอาจจะมีกลุ่มทุนจากดูไบนะที่มีแนวโน้มว่ามีความสนใจแล้วกันนะครับที่จะมาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของสโมสร Manchester United นะครับหลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีการประกาศ ที่จะพิจารณาการขายสโมสรในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สกายปอร์ตครับสื่อของอังกฤษเนี่ยนะฮะก็ได้มีการระบุนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มทุนหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกานะครับกลุ่มทุนจากสหรัฐเนี่ยหลายๆกลุ่มเนี่ยยังคงเป็นตัวเต็งนะที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากตระกูลเกลเซอร์นะครับตัวเต็งก็คือกลุ่มทุนจากสหรัฐนะแล้วก็กลุ่มทุนอื่นๆมันก็อาจจะมีแหละจากตุรกีบ้างจากดูไบนะครับพวกอาหรับอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็อยากให้กลุ่มทุนจากพวกอาหรับนี่แหละนะฮะพวกแบบดูไบนะฮะอะไรประมาณนั้นน่ะ เข้ามาเทคโอเวอร์นะครับเพราะว่ากลุ่มทุนแบบเนี้ยมีมูลค่าสูงนะครับมีเรื่องของเม็ดเงินนะที่พร้อมทุ่มให้กับทางทางสโมสรเนี่ยสูงมากๆนะครับดูตัวอย่างอย่างเช่นซิตี้นะครับหรือว่านิวคาสเซิลที่ผ่านมานี่เองนะฮะที่มีการทุ่มงบประมาณแบบเยอะมากๆในการพัฒนาสโมสรไปในทิศทางที่ดีแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะนิวคาสเซิลในช่วงซีซั่นนี้นะครับ ส่วนในรายของเซอร์จิมเรสคลิฟส์เนี่ยนะฮะเทเลกราฟเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า ดูเหมือนทางเซอร์จิมเนี่ยแกจะแสดงท่าทีแบบว่าไม่ได้ให้ความสนใจในการเทคโอเวอร์ในรอบนี้นะครับคือมีข่าวเชื่อมโยงกับ แมนยูมาหลายรอบแล้วครับเรื่องของการเทคโอเวอร์แล้วก็ รอบก่อนๆเนี่ยนะฮะก็คือล้มเหลวนะครับซึ่งรอบนี้มันมีโอกาสนะฮะแล้วมันเป็นโอกาสที่ง่ายขึ้นด้วยแต่ว่าเหมือนกับความรู้สึกของเซอร์จิมเนี่ยแกเปลี่ยนไปแล้วนะครับแกมุ่งเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาหรือว่า เอ่อเพิ่มเติมศักยภาพ สโมสรณปัจจุบันของเจ้าตัวมากกว่านะครับก็เลยทำให้แมนยูหรือว่าหลายๆทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงก่อนหน้านั้นน่ะโดยเฉพาะ Liverpool ด้วยก่อนหน้านั้นน่ะก็เป็นข่าวที่ไม่น่าจะ เป็นความจริงละนะครับในตอนนี้นะฮะ ส่วนเรื่องระยะเวลาการเทคโอเวอร์เนี่ยนะครับ เอ่อมีข้อมูลออกมานะครับว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานั่นแหละนะครับมันไม่ใช่แบบว่า มีการประกาศว่าจะพิจารณาการขายสโมสรวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีการเทคโอเวอร์กันเลยมันก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ มันอาจจะต้องใช้เวลานานหลายเดือนพอสมควรนะครับก็ในช่วงปีนี้น่าจะไม่ทันแล้วแหละนะครับอืมก็ต้องรอดูกันในช่วงปีหน้านะครับอาจจะมีแบบว่า มีคนติดต่อกันเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ามันเสร็จสิ้นหรือว่าอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องรอกันอีกหลายเดือนพอสมควรเนื่องจากว่าเรื่องนี้มันต้องผ่านขั้นตอนหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเม็ดเงินนั่นเองนะฮะที่มันต้องใช้เม็ดเงินค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างนะครับก็มีรายงานเกี่ยวกับทีมตัวเต็งนะฮะที่ทางคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมนะครับมีทีมไหนบ้าง ตัวเต็งเนี่ยก็ยกให้เป็น chelsea นะครับยังคงเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดไปร่วมทีมนะครับเต็งสองเนี่ยเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็เต็งสามเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลนะ ส่วนเต็งสี่เนี่ยก็เป็นทีมจากอเมริกานะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีทีมจากแบบลีกอิตาลีอย่างเช่นนาโปลีโรม่านะครับหรือว่าลีกฝรั่งเศสอย่างเปเช แล้วก็ลีกสเปนอย่างแอตมาดริดก็มีความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเต็งที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยเขายกให้เป็น chelsea แล้วกันนะครับในช่วงนี้ที่มีกระแสข่าวกันออกมานะครับ แต่ทีนี้นะครับตามแหล่งข่าวจากเทเลกราฟเช่นเดียวกันเลยนะฮะก็เป็นสื่อดังนี่แหละ มีการระบุกันออกมานะครับว่า chelsea เนี่ยไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญาคริสเตียโนโรนัลโดครับ อ่าก็เป็นอะไรที่น่าจะ ชัดเจนขึ้นมาหน่อยนะครับอาจจะแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันก็มีความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างสูงแหละตามรายงานจากดิเทเลกราฟนะฮะที่มีการระบุกันออกมาตามนี้นะครับคือเหมือนกับว่าทางท็อดโบลี่เนี่ยนะฮะ อาจจะแบบเคยให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแหละแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปถามไกรแฮมพอตเตอร์ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมก่อนนะครับว่ามีความสนใจไหมในใจลึกๆคือท็อดโบลี่อาจจะอยากได้แต่ว่าการทำทีมของไกรแฮมพอตเตอร์อาจจะแบบ มองว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับซื้อมามันน่าจะไม่เหมาะสมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็บางกระแสก็บอกว่า chelsea เนี่ยน่าจะกำลังให้ความสนใจพวกแบบตำแหน่งกองกลางมากกว่านะครับพวกจูดเบลลิงแฮมพวกดิแคนไรท์มากกว่านะฮะ นี่คือรายงานกันออกมานะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของการเสริมทัพหรือว่าปลายทางของทางโรนัลโดนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับที่มันมีเอฟเฟกต์ เชื่อมโยงกันเนี่ยนะฮะก็คือตามรายงานจากโรมาโน่เนี่ย มีการระบุกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในการตกลงกับบอร์ดบริหารให้มีการฉีกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดครับ โดยทางสโมสรเนี่ยไม่มีการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับโรนัลโดแต่อย่างใดฮะเนื่องจากว่าเป็นการตกลงร่วมกัน ระหว่างสโมสรแล้วก็ทางฝั่งนักเตะนะครับตกลงกันแบบด้วยดีทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับเทนฮากก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตัดสินใจรอบนี้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ข้อมูลอื่นครับที่มีการระบุกันออกมาจากสกายปอร์ตนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โรนัลโดย้ายทีมนั่นเองนะครับสกายปอร์ตเนี่ยเขาได้มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นตัวสำรองของคริสเตียโนโรนัลโดนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นในลาลิกาสเปนกับเรอัล มาดริดเก้าฤดูกาลเขาเนี่ยเป็นตัวสำรองรวมกันทั้งหมดแปดครั้งแต่ว่าในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยโรนัลโดเป็นตัวสำรองในลีกฤดูกาลนี้ไปแล้วแปดครั้งนะครับ แน่นอนครับว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ใช่นักเตะประเภทแบบไบรอันกิกนะครับหรือว่าพอสโคนะที่ยอมรับสังขารได้ในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งนะครับแล้วก็นั่งเป็นตัวสำรองซะบ่อยครั้งนะฮะซึ่งทางโรนัลโดเนี่ยเขาก็อยากเป็นเหมือนกับเอริกคันโตนานะครับที่เป็นตัวหลักของแมนยูนับตั้งแต่วันแรกจนมาสุดท้ายที่สโมสร Manchester United นั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลที่ มีการระบุกันออกมาจากสกายบอร์ดนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะฮะ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจครับก็การออกไปของทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ มันก็จะทำให้แมนยูเนี่ยลดรายจ่ายไปได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าโรนัลโดอยู่กับทีมเนี่ยเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยอะไรต่างๆก็มหาศาลนะครับแต่ว่าพอออกไปเนี่ยก็ทำให้แมนยูเนี่ย ลดเพดานค่าเหนื่อยลงมานะครับทำให้ เรื่องของการเสริมทัพในช่วงมกราคมของเอริกเทนฮากเนี่ยมันก็มองถึงความเป็นไปได้ที่แมนยูเนี่ยจะไปซื้อศูนย์หน้าหรือว่าแนวรุกรายใหม่เข้ามานะครับโดยการเอาเงินที่ลดลงมาเนี่ยนะฮะก็เอาส่วนเนี่ยนะฮะไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาได้นะครับ ส่วนเป้าหมายเนี่ยนะครับเทเลกราฟบอกว่าน่าจะเป็นในรายของเบนจามินเซสโก้นะแมนยูยังมีความสนใจในตัวของศูนย์หน้ารายนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการตกลงกับ อาร์ บี ไลป์ซิกไปแล้วนะครับ รวมไปถึงในรายของทางวานบิซาก้าเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีการแยกทางกับทางสโมสรครับเพราะว่าแมนยูมีความสนใจที่จะเสริมแบ็คขวารายใหม่อยู่พอดีนะครับ แล้วก็โรมาโน่ก็ยืนยันเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังสำรวจเกี่ยวกับ เรื่องของการซื้อนักเตะในช่วงมกราคมศูนย์หน้านั่นเองนะครับกองหน้ารายใหม่นะฮะ ทีนี้ครับพอโรนัลโดไปเนี่ยนะฮะมันก็มีกระแสข่าวเชื่อมโยงไปหมดนะครับเป็นทอดๆเลยนะฮะ รายงานล่าสุดจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าชูอาฟิลิกเนี่ยแนวรุกของทางแอตมาดริดมีความต้องการที่จะย้ายออกจากแอตมาดริดในช่วงกลางซีซั่นนะครับซึ่งการย้ายเนี่ยมีโอกาสย้ายแบบยืมตัวด้วยนะครับทีเนี้ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชูอาฟิลิกเนี่ยมีข่าวกับแมนยูบ่อยมากๆโดยเฉพาะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ณปัจจุบันก็ยังมีข่าวนะครับ โดยที่ประเด็นเนี่ยมาเชื่อมโยงกับโรนัลโดอย่างที่บอกกันไปนะครับเพราะว่า โรนัลโดออกไปชูอาฟิลิกก็ มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอย่างหนักทันทีเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆเอริกเทนฮากก็เหมือนกับตามข่าวนะก็คือชอบนักเตะรายนี้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมีการระบุว่าผู้เล่นเนี่ยได้มีการแจ้งไปยัง ทางผู้จัดการทีมของแอตมาดริดเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าคือเขามีความต้องการที่จะย้ายออกนะครับเขารู้สึกผิดหวังในตัวของผู้จัดการทีมนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยก็ค่อนข้างเซ็งแหละเกี่ยวกับสถานะณปัจจุบันของเจ้าตัวที่ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับไม่ได้เป็นตัวหลักนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ต้องการทนเกี่ยวกับสถานการณ์ณตอนนี้อีกแล้วนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายออกจากทางแอตมาดริดนั่นเองในช่วงกลางซีซั่นนะครับทีนี้มันก็มา ตรงกับสิ่งที่แมนยูเนี่ยกำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่อยู่พอดีครับหรือว่าแนวรุกรายใหม่อยู่พอดีนะฮะ ส่วนแนวรุกอีกรายครับโยงมาที่โคดี้กักโปนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นั่นแหละนะครับซึ่งมีรายงานจากหลายๆสื่อในอังกฤษครับมีการระบุกันออกมานะฮะว่าแมนยูที่มีข่าวเชื่อมโยงกับโคดี้กักโปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนเนี่ย ก็ยังคงเป็นตัวเต็งณปัจจุบันในการมีโอกาสคว้าตัวโคดี้กักโปนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีหลายๆทีมเนี่ยร่วม ล่าตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับ เอ็ม เอ็น ครับสื่อของ เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยนะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์โดยสเมลรักเคิร์ดก็บอกว่าแมนยูเนี่ยเปิดโอกาสนะหรือว่ามันมีโอกาสที่จะซื้อศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามานะครับในช่วงตลาดช่วงมกราคมนะฮะ ก็รอติดตามกันครับว่าจะเป็นนักเตะรายไหนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดดูจากเป้าหมายเดิมๆเนี่ยก็เป็นในรายของโคดี้กักโปนั่นแหละนะครับหรือว่าในรายของเมมฟิสเดปายก็ยังมีข่าวนะที่จะกลับมาแมนยูอีกครั้งนะครับหรือว่าเป็นในรายของเบนจามินเซสโก้นะครับชูออฟฟิลิกอะไรประมาณนั้นไบรอันบรอมบี้นะครับมาโกอานาโตวิชหรือเปล่านะครับ แล้วก็นักเตะหนึ่งรายครับที่มีข่าวนะฮะออกมาจากนักข่าวของสกายปอร์ตนะครับนักข่าวรายนี้ชื่อว่ารูดี้การตินะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะก็ยังได้มีการให้ความสนใจมาคัสตูรามนะครับแนวรุกของเมอร์เซนกลัดบักนะครับทีมดังจากลีกเยอรมันนั่นเองนะครับสำหรับตูรามเนี่ยนะฮะก็วัย ยี่สิบห้า ปีนะครับแล้วก็ในช่วงซีซั่นนี้ ลงไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดทุกรายการนะครับทำไปทั้งหมด สิบสาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์นะฮะซึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเจ้าตัวเนี่ยกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายนะครับทำให้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันมีโอกาสง่ายขึ้นนะครับราคาประเมินกันออกมาเนี่ยไม่น่าจะเกิน สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมันก็เข้าทางแมนยูแหละถ้าเกิดแมนยูกำลังมองหาตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกรายใหม่นะครับ ก็มีหลายตัวเลือกที่เชื่อกันได้ว่าหลังจากเนี้ยน่าจะมีการเล่นข่าวออกมาแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็รอติดตามกันนะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ